สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเย็นวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ พอดีไปอบรมมานะครับ ก็เลยแวะ ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็เลยได้ โบโลน่าพริกนะครับ แล้วก็ยำสาหร่าย นะครับ ไว้ทานนะครับ แล้วก็ ผัดซีอิ๊วนะครับ แล้วก็ทำการใส่พริกป่นนะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ ก็ใส่พริกป่นน้ำปลานะครับ นิดหน่อย นะครับ ทั้งสองกล่อง นะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ ก็ถ่ายมือหนึ่งคลุกมือหนึ่งนะครับ ก็จะยากนิดหน่อยนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เพิ่งเลิกจากภารกิจนะครับ ก็คลุกไปคลุกไปนะครับ